สวัสดีครับ จะบอกว่า คือจริงๆแล้วลูกนอนแบบเนี้ยทุกคืนนะ แต่ว่าเพิ่ง มีโอกาสได้แบบ อัดลงโซเชียลอะไรเงี้ย บอกทุกคนอะไรเงี้ย ว่าแบบ มันมีความสุขจริงๆนะ แบบ ที่มี เจ้าตัวน้อย เจ้าหญิงน้อยของพ่ออาร์ต มานอนบนตัวเราอะไรเงี้ย เป็นคนเดียวที่เคยนอนบนตัวเราได้นานขนาดนี้ แล้วเราก็รู้สึกมีความสุข มากๆ ด้วย แล้วก็รู้สึก ถ้าเราแบบ เป็นคนที่แบบหลับเราเป็นคนแบบนอนไม่ดิ้นอะไรเงี้ย เราอยากจะให้นอนเงี้ยด้วยทั้งคืนเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อยากกอดอยาก ไม่รู้อะบอกไม่ถูก ครับ ก็ แหละมาระบาย ไม่ได้มาระบาย มาพูดให้ฟัง เฉยๆ ว่า มันแฮปปี้มันมีความสุขจริงๆนะเวลาแบบ นะ นาก็เชื่อว่านาก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ Good night ทุกคน